อัปเดตโมเดลล่าสุดเช้านี้เลยนะครับ 7:30 วันที่ 29 จะเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่าโมเดลเนี่ยนะครับวันที่ 30 ช่วงเย็นตัวพายุเนี่ยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับจากฝั่งทะเลจีนใต้ขึ้นมาที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วจนกระทั่งประมาณสัก 3 ทุ่มเป็นต้นไปตัวพายุมาถึงประเทศไทยโดยเฉพาะอีสานตอนบนอีสานตอนกลางอีสานตอนล่างเตรียมรับมือเลยนะครับพื้นที่สีแดงหลายจังหวัดกันมากๆตามภาพชี้ชัดเลยนะครับว่าโมเดลเนี่ยนะครับภาพพื้นที่สีแดงครอบคลุมพื้นที่หลายจังหวัดเกือบจะครึ่งภาคอีสานกันเลยทีเดียวทั้งตอนบนตอนกลางแล้วตอนล่างเองนะครับห่างพายุก็จะโดนแบบเต็มๆอีสานเตรียมรับมือตั้งแต่วันที่ 30 เป็นต้นไปนะครับ30 31 2 วันนี้หนักหน่วงแน่นอนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณวันที่ 31 ในช่วงเที่ยงเนี่ยนะครับช่วงเที่ยงจะเคลื่อนตัวไปทางภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางตอนบนนะครับแถบนี้เตรียมรับมือกันต่อได้เลยนะครับในช่วงวันที่ 30 อันนี้คือภาพรวมของพายุในช่วงวันที่ 30 31 นะครับเตรียมรับมือกันให้ดีรวมถึงวันที่1นะครับวันที่1เนี่ยนะครับจนกระทั่งประมาณช่วงกลางดึกเนาะกลางดึกวันที่ 31 ยาวไปจนถึงวันที่ 1 จะตกหนักตกแช่อยู่ที่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือตอนล่างตอนกลางเตรียมรับมือกันให้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับว่าแต่ละจังหวัดนั้นตกที่ไหนตกเวลาใดกันบ้างนั่นเองครับวันนี้เนี่ยนะครับช่วงเช้ายังไม่มีฝนนะครับไม่มีจังหวัดไหนมีฝนเลยนะครับแค่โปรยปลายเล็กน้อยแต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปจะเริ่มมีฟ้าเมฆฟ้าครึ้มแล้วนะครับมีเมฆแล้วก็มีฟ้าครึ้มมีฝนตกในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนั่นเองครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานนั้นได้แก่ทางบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดยโสธรสารคามขอนแก่นชัยภูมิหนองบัวลำพูจังหวัดเลยแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับขึ้นไปแบบเฉียงๆเนาะขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับซึ่งทางภาคเหนือก็จะมีทางลำปางนะครับพะเยาน่านอุตรดิตถ์ลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายนะครับจะเป็นแบบว่าขึ้นไปเฉียงๆนั่นเองนะครับแต่ว่าฝนตกไม่หนักนะครับแค่โปรยปลายเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ตกแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นเองส่วนภาคตะวันออกนะครับได้แก่ทางจันทบุรีตราดนะครับสระแก้วปราจีนแถบนี้ก็มีอยู่บ้างนะครับฉะเชิงเทราก็มีอยู่บ้างเหมือนกันหลังจากนั้นนะครับช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับบ่าย3 4โมงเย็น5โมงเย็น6โมงเย็นจะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่าจะมีฝนตกแค่โปรยปลายเท่านั้นนะครับ4โมง5โมง6โมงโปรยปลายเท่านั้นทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับโปรยปลายแค่ไม่กี่จังหวัดเท่านั้นเองเดี๋ยวแอดมินจะพาไปเจาะเฉพาะพื้นที่ที่ตกหนักๆกันแล้วกันนะครับแล้วค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้ก็คือประมาณสัก3ทุ่ม4ทุ่มจะเห็นว่ามีหลายจังหวัดเริ่มมีฝนตกแล้วนะครับอีสานก็คือทางบึงกาฬสกลนครนะครับชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์แล้วถ้าไปที่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกนะครับรวมถึงกำแพงเพชรพิจิตรลงมาภาคกลางก็จะเป็นนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนสระแก้วนะครับขยับมาทางภาคตะวันออกเนาะก็จะเป็นแบบนี้เป็นลักษณะแบบคลื่นเฉียงๆนะครับก็คือมันจะพัดมาเป็นระลอกระลอกนะครับก็คือความชื้นจากฝั่งอันดามันพัดขึ้นฝั่งเข้ามาเป็นระลอกแบบนี้นะครับเป็นแถวๆเลยทีเดียวหลังจากนั้นนะครับค่ำคืนนี้ช่วง5ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2นะครับจะเห็นว่าฝนตกก็ไม่ถึงขั้นกับหนักนะครับถึง ถึงแบบว่าตกแค่เล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นเอง อย่างหนักสุดของตีหนึ่งนะครับที่ภาคอีสานก็คือทางหนองคายนะครับอุดรธานีสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารรวมถึงอำนาจเจริญยโสธรสารคามร้อยเอ็ดนะครับหนักสุดก็มีแค่นี้เลยนะครับทางภาคอีสานส่วนภาคตะวันออกก็คือระยองจันทบุรีตราดนั่นเองนะครับ3จังหวัดนี้หนักสุดของภาคตะวันออกค่ำคืนนี้ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับจากนั้นค่ำคืนนี้นะครับไล่ตั้งแต่ตีสองตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยนะครับตีสองตีสามตีสี่ก็ยังอยู่ทางภาคอีสานนะครับภาคอีสานก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับประมาณสักตีสองตีสามตีสี่นะครับก็คือบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามกาฬสินธุ์อุดรธานีหนองคายนะครับแถบนี้เริ่มจะมีฝนแล้วเล็กน้อยลงมาอีกก็จะเป็นทางบุรีรัมย์นะครับขอนแก่นก็มีอยู่บ้างหนองบัวลำพูมีอยู่บ้างนะครับอันนี้แค่เล็กน้อยถึงปานกลางแค่มีกี่หมู่บ้านเท่านั้นนะครับเป็นสีส้มอ่อนๆแล้วก็สีฟ้านะครับตกน้อยนะตกน้อยไม่ถึงขั้นกับหนักไม่พอได้น้ำนะครับแค่พอเปียกๆชื้นๆเท่านั้นนะครับส่วนทางภาคเหนือก็จะมีฝนอยู่ทางเชียงรายนะครับน่านภาคตะวันออกก็จะเป็นจันทบุรีกับตราดนะครับมีอยู่แค่นี้หลังจากนั้นช่วงเช้าวันเสาร์นะครับไล่ตั้งแต่ตีห้าเนาะตีห้า 6โมงเช้าไปถึง1โมงเช้าเนี่ยนะครับจะเห็นว่าฝนตกหนักนะครับก็คือจะอยู่ทางอีสานนะครับ7โมงเช้าวันเสาร์หนักสุดนะครับได้แก่ทางอำนาจเจริญรองลงมาที่อุบลนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆนั้นตกแค่เล็กน้อยนะครับได้แก่ทางศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารกาฬสินธุ์สารคามนะครับขอนแก่นหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมบึงกาฬหนองคายอันนี้คือตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับหนักสุดนั้นจะอยู่ที่อำนาจเจริญกับอุบลตอนบนนะครับจะมีอยู่ประมาณนั้นแล้วถ้าไปดูช่วงสายๆนะครับไล่ตั้งแต่8โมง9โมง10โมงเนี่ยนะครับ8โมง9โมง10โมงก็ยังอยู่ทางภาคอีสานอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตกหนักนะแค่แบบว่าเล็กน้อยถึงปานกลางเนาะพื้นที่สีส้มอ่อนๆเลยนะครับก็คือกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับนครพนมยโสธรนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ข้างเคียงก็ตกเล็กน้อยนะครับพื้นที่สีฟ้าอ่อนๆเนาะก็คืออำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษสุรินทร์นะครับร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับอันนี้ตกเล็กน้อยถัดจากนั้นเป็นต้นไปนะครับวันเสาร์ 11 นาฬิกานะครับ 11 นาฬิกา 12 นาฬิกาไปจนถึง 13 นาฬิกาช่วงบ่ายโมงเนี่ยนะครับจะเห็นว่าฝนลดลงนิดนึงนะครับแต่ว่ากระจายหลายพื้นที่มากขึ้นเนาะจะพูดง่ายๆว่าหนักสุดของอีสานได้แก่ทางมุกดาหารนะครับอำนาจเจริญยโสธรอุบลตอนบนนะครับแล้วก็ร้อยเอ็ดด้วยส่วนจังหวัดอื่นๆตกแค่เล็กน้อยเท่านั้นเลยนะครับเป็นสีฟ้าๆนะครับนี่ครอบคลุมทั้งภาคอีสานเลยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายโมงวันเสาร์แบบว่าเมฆครอบคลุมทั้งภาคกันเลยทีเดียวอาจจะมีฝนตกประปรายเล็กน้อยแบบว่าตกเล็กๆน้อยๆประมาณนั้นนะครับคือจังหวัดอื่นๆของทางภาคอีสานส่วนทางภาคเหนือนะครับที่จะพอมีฝนเล็กน้อยก็คือทางลำปางแพร่อุตรดิตถ์น่านพะเยานะครับเชียงใหม่ก็มีอยู่บ้างนะครับตากมีอยู่บ้างลงมาทางภาคกลางก็คือกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีลงไปภาคใต้ก็มีอยู่บ้างนะครับประจวบ พังงาไล่ลงไปเนาะแล้วภาคตะวันออกก็คือทางจันทบุรีตราดอันนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนเวลาถัดจากนั้นนะครับตั้งแต่บ่าย3นะครับบ่าย3จะเห็นว่าตัวพายุเริ่มเข้าใกล้เข้ามาแล้วนะครับบ่าย3 4โมง5โมงเย็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าทางอีสานนั้นได้รับหางพายุมาแล้วนะครับแอดมินกล้าการันตีเลยครับว่าช่วงเย็นๆวันที่30เนี่ยนะครับภาคอีสานจะได้หางพายุมาเรื่อยๆแน่นอนเนาะหางพายุนะครับแอดมินคิดว่ามันจะมาโดนที่บึงกาฬนะครับสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญนะครับอุบลยโสธรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับแถวนี้แอดมินคิดว่าหางพายุมาโดนแบบเต็มๆแน่นอนนะครับไล่ตั้งแต่ช่วงเย็นวันเสาร์แล้วแหละนะครับเย็นวันเสาร์ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงค่ำคืนคืนวันเสาร์รับรองเลยครับว่าหนักหน่วงหลายหมู่บ้านหลายอำเภอหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งประมาณสัก1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มเนาะเห็นไหมครับพื้นที่สีแดงเข้ามากินพื้นที่ของประเทศไทยหลายจังหวัดเลยนะครับโดยเฉพาะอีสานตอนบนตอนกลางนะครับและตั้งแต่นครพนมลงมาทางสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรนะครับแถบนี้พื้นที่สีแดงพื้นที่สีส้มเข้มๆเลยนะครับเตรียมรับมือกันให้ดีในช่วงประมาณสัก2ทุ่ม3ทุ่มของคืนวันเสาร์ส่วนพื้นที่ข้างเคียงก็ต้องระวังนะครับหางพายุยังไงก็มาอยู่แล้วได้แก่บึงกาฬนะครับหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูจังหวัดเลยขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามนะครับร้อยเอ็ดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์แถบนี้หางพายุมาถึงแน่นอนรวมถึงทางโคราชตอนบนบุรีรัมย์ตอนบนเตรียมรับมือกันให้ดีนะครับชัยภูมิก็จะมีได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเขตที่ติดกับขอนแก่นแล้วก็โคราชตอนบนเนี่ยนะครับแถบนี้เตรียมรับกันให้ดีหางพายุในช่วงสัก2ทุ่ม3ทุ่มมาถึงแน่นอนแล้วประมาณสัก4ทุ่มเนี่ยนะครับ4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนทุกท่านสังเกตภาพดีๆนะครับพื้นที่สีแดงกินมาทางอีสานตอนบนอีสานตอนกลางพื้นที่สีแดงหลายจังหวัดกันมากๆเลยนะครับพื้นที่สีแดงที่ต้องระวังหนักที่สุดก็คือทางมุกดาหารนะครับแล้วพื้นที่สีแดงจุดต่อไปก็คือสกลนครนครพนมบึงกาฬหนองคายอุดรธานีอันนี้เป็นสีส้มแล้วนะพื้นที่สีส้มก็จะเป็นกาฬสินธุ์นะครับสารคามแล้วร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับพื้นที่สีแดงร้อยเอ็ดจะเป็นตอนบนนะครับตอนบนทุกท่านสังเกตตรงนี้ยโสธรตอนบนเป็นพื้นที่สีแดงเหมือนกันอำนาจเจริญก็มีบางส่วนนะครับเป็นพื้นที่สีแดงไปแล้วอันนี้คือช่วง4ทุ่ม5ทุ่มนะครับเตรียมรับมือกันให้ดีส่วนหางพายุนะครับจะมาทางยโสธรตอนล่างนะครับอุบลศรีสะเกษสุรินทร์นะครับช่วงประมาณสัก5ทุ่มเที่ยงคืนเตรียมรับมือกันให้ดีนะขอนแก่นหนองบัวลำพูนะครับจังหวัดเลยอันนี้นะครับรับรองว่าได้แน่นอนนะครับหลังจากนั้นตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าประมาณสักตีสองเนี่ยนะครับพื้นที่สีแดงกินพื้นที่มาหลายจังหวัดของทางภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะไล่ตั้งแต่ทางนครพนมนะครับลงมาทางสกลนครอุดรธานีหนองคายอันนี้หลายอำเภอแล้วนะครับหนองคายบึงกาฬแล้วก็หนองบัวลำพูพื้นที่สีแดงหลายอำเภอแล้วกาฬสินธุ์นะครับมุกดาหารแล้วก็สารคามยโสธรอำนาจเจริญแถบนี้นะครับพื้นที่สีแดงหลายอำเภอเลยทีเดียวนะครับหลายจังหวัดไม่พอนะครับแต่ละจังหวัดนั้นจะครอบคลุมหลายอำเภอกันด้วยรวมถึงร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดตอนบนเป็นพื้นที่สีแดงไปแล้วแล้วหางของพายุนะครับจะฟาดมาที่จังหวัดเลยนะครับเพชรบูรณ์ขอนแก่นชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับแถบนี้เตรียมรับมือในส่วนของหางพายุ ยังไงก็มาแน่ๆนะครับทุกครั้งที่มีพายุเข้ามาเนี่ยนะครับหางพายุจะซัดมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆนะครับจะหลุดมาจากใจกลางพายุนะครับมันจะหลุดออกมาแล้วก็มาฟาดบริเวณข้างๆบริเวณข้างเคียงโดนแน่นอนนะครับเตรียมรับมือกันได้เลยรอบนี้ถือว่าหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งประมาณสักตี 3นะครับตี 3ตี 4ตี 5ช่วงนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าตอนตี 4เองนะครับครอบคลุมไปหลายจังหวัดเหมือนกันนะครับไล่ตั้งแต่นู่นเลยครับบึงกาฬหนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นะครับสารคามขอนแก่นหนองบัวลำพูนะครับจังหวัดเลยแถบนี้เตรียมรับมือกันให้ดีนะครับเพราะว่าตัวใจกลางพายุอยู่แถบนี้เลยนั่นเองนะครับต้องรับมือกันให้ดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะทางขอนแก่นเนี่ยนะครับน้ำท่วมบ่อยๆตอนนี้เนี่ยนะครับคืนวันเสาร์เตรียมรับมือได้เลยครับยังไงก็ท่วมแน่นอนแอดมินคิดว่าอย่างนั้นนะครับจุดพื้นที่ที่แบบว่าท่วมซ้ำซากได้ท่วมอีกแน่นอนนะครับรอบนี้มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดนะครับหางพายุจะมาอยู่ดีนะครับแล้วก็ชัยภูมิเพชรบูรณ์นะครับพิษณุโลกขึ้นไปทางภาคเหนือจะเป็นอุดรอุตรดิตถ์นะครับแพร่น่านหางพายุไปถึงแน่นอนนะครับพะเยาเชียงรายลำปางนะครับแถบนี้เตรียมรับมือในส่วนของหางพายุกันให้ดีส่วนทางอีสานตอนล่างก็จะได้แก่โคราชนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับศรีสะเกษหางพายุมาถึงแน่นอนนะครับอันนี้เตรียมรับกันได้เลยนั่นเองครับแล้วทุกครั้งที่มีพายุมาแบบนี้นะครับมันจะดึงความชื้นมาจากทะเลไปด้วยนะครับอ่าวไทยก็จะขึ้นมาทำให้ทางจันทบุรีตราดระยองชลบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราปราจีนแถบนี้จะมีฝนตกต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับแบบว่าฝนหยุดฝนหยุดเกือบตลอดทั้งวันนะครับช่วงนี้นะครับทุกภาคเลยนะครับฝนหยุดฝนหยุดตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะครับจะเจอแบบนั้นยกเว้นบริเวณที่เป็นพื้นที่สีแดงอันนั้นจะตกแบบแทบจะทั้งวันเลยนะครับแทบจะตลอดเวลาโดยเฉพาะช่วงที่เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยนะครับทุกท่านดูตามเวลาที่แอดมินบอกได้เลยนะครับนี่เวลาตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือประมาณสักตี 2ตี 3ตี 4เนาะคืนวันเสาร์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักตี 5 6โมงเช้าวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ6โมงเช้าวันอาทิตย์ตัวพายุนะครับจะเคลื่อนตัวไปทางภาคอีสานตอนบนแล้วก็เคลื่อนไปทางภาคเหนือตอนล่างนะครับจะเห็นว่าพื้นที่สีแดงจะอยู่ที่หนองคายนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับรวมถึงสกลนครบึงกาฬขอนแก่นนะครับ 6-7 จังหวัดแถบนี้เตรียมรับมือกันให้ดีในช่วงเช้าเช้าวันอาทิตย์นะครับ6โมงเช้า7โมงเช้าแถวๆนี้นะครับเตรียมรับมือกันได้เลยส่วนหางพายุนะครับจะไปถึงจังหวัดน่านพะเยาลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยเพชรบูรณ์พิจิตรนะครับหางพายุมาถึงแถบนี้แน่นอนนะครับชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมยโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญอุบลนะครับศรีสะเกษหางพายุยังไงก็มาอยู่แล้วนะครับแถบนี้เตรียมรับมือกันให้ดีได้เลยแล้วก็อย่างที่บอกไว้บริเวณจังหวัดที่ติดกับทะเลนะครับต้องรับมือเพราะว่าตัวพายุนั้นจะดึงความชื้นขึ้นมาทำให้ระยองจันทบุรีตราดสระแก้วนะครับรวมถึงประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีลงไปทางพังงาภูเก็ตนะครับภาคใต้เตรียมรับกันได้เลยนะครับถัดจากนั้นเองนะครับในช่วงสายๆนิดนึงเนาะ7โมง8โมง9โมงเนี่ยนะครับ7โมง8โมง9โมงจะเห็นว่าตัวพายุเคลื่อนตัวไปแล้วนะครับจนกระทั่งประมาณสัก10โมงเคลื่อนตัว พื้นที่สีแดงจุดใจกลางของพายุนั้นมาอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยพื้นที่หลายอำเภอเลยนะครับที่จะเจอน้ำท่วมบ่อยๆเหมือนกันเตรียมรับมือกันได้เลยนะครับวันอาทิตย์ยังไงก็ท่วมนะครับจังหวัดเลยหลายพื้นที่เลยแล้วก็อุตรดิตถ์นะครับแพร่น่านพะเยาลำปางหางพายุไปถึงแล้วพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับหางพายุไปถึงแล้วนะครับเตรียมรับมือโดยเฉพาะทางภาคเหนือที่น้ำท่วมซ้ำซากเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับแบบว่าภาคเหนือนั้นหลายพื้นที่นะครับอุ้มน้ำจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับอุ้มน้ำไม่ไหวแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับน้ำสะสมอยู่ในตัวพื้นดินเนี่ยนะครับเยอะมากๆทำให้ตอนนี้ถ้าเจอรอบนี้เข้าไปเนี่ยนะครับจะเจอแบบว่าดินโคลนถล่มนะครับดินโคลนถล่มมีให้เห็นแน่นอนแล้วก็น้ำท่วมหนักมีให้เห็นแน่นอนรอบนี้การันตีเลยครับว่าวันที่31นะครับวันที่31ในช่วงกลางคืน31 1เนี่ยนะครับภาคเหนือจะเห็นน้ำท่วมแล้วก็มีดินโคลนถล่มนะครับ31 1 2แถบนี้นะครับเตรียมรับมือกันได้เลยนะครับขนของขึ้นที่สูงจุดไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงก็หาวิธีป้องกันได้เลยนะครับทีนี้มาต่อกันนะครับช่วง 10 โมงของวันอาทิตย์เนี่ยนะครับภาคอีสานจุดหนักสุดยังคงอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครขอนแก่นนะครับอันนี้คือจุดหนักสุดที่ต้องระวังนะครับเพราะว่าหางพายุมาถึงแน่นอนนะครับแอดมินคิดว่าหนักแน่นอนนะครับ รองลงมานะครับก็คือทางชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับศรีสะเกษร้อยเอ็ดสารคามนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธร อุบลนะครับนครพนมแถบนี้ก็เตรียมรับกันได้เลยนะครับยังไงก็มีหางพายุมาถึงทุกท่านแน่นอนนะครับแล้วทางภาคเหนือเองนะครับภาคเหนือที่ต้องระวังนะครับทุกท่านลองดูโมเดลกันต่อนะครับช่วง 11 นาฬิกาไปถึงเที่ยงเนี่ยนะครับถึงเที่ยงแล้วก็ถึงบ่ายโมงทุกท่านเห็นภาพชัดแล้วใช่ไหมครับว่ามันไปถึงภาคเหนือแบบว่าครอบคลุมหลายจังหวัดเลยนะครับโดยเฉพาะทางจังหวัดน่านนะครับแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกแอดมินการันตีเลยว่ามีเหตุแน่นอนนะครับน้ำท่วมดินโคลนถล่มนั่นเองนะครับแล้วก็พะเยาลำปางเนี่ยนะครับเตรียมรับเรื่องหางพายุนะครับลำพูนสุโขทัยตากหางพายุมาถึงแน่นอนนะครับกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับส่วนตัวใจกลางพายุเองนะครับยังครอบคลุมอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับพื้นที่สีแดงเนาะแล้วก็รองลงมาจะเป็นหนองคายอุดรธานีนะครับสกลนครบึงกาฬนครพนมขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารหางพายุยังมีอยู่นะครับรองลงมาที่อีสานตอนล่างนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หางพายุแต่ว่าตัวความชื้นที่มาจากฝั่งทะเลนะครับฝั่งทะเลก็คือมันจะซัดขึ้นไปแบบนี้นะครับจะมีผลทำให้ทางระยองจันทบุรีชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีตราดเนี่ยนะครับตกแน่นอนแล้วมันจะเคลื่อนตัวไปถึงบุรีรัมย์นะครับโคราชชัยภูมิร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับยโสธรมันจะขึ้นไปจากทะเลนี่แหละนะครับมันจะขึ้นไปอย่างนี้นะครับทำให้แถบนี้ฝนตกหนักแน่นอนนะครับฝนตกหนักตลอดทั้งวันแล้วก็ฝนหยุดเล็กน้อยปานกลางหนักสลับกันอยู่แบบนี้ทั้งวันกันเลยทีเดียวนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์อันนี้เตรียมรับมือกันได้เลยนะครับส่วนภาคใต้เนี่ยโดนทั้งวันครับโดนทั้งวันวันอาทิตย์บอกได้เลยนะครับโดนทั้งวันแน่นอน ขึ้นมาทาง ประจวบคีรีขันธ์นะครับประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีแถบนี้เนี่ยนะครับภาคกลางก็ได้รับเหมือนกันนะครับมันจะขึ้นไปอย่างนี้นะครับภาคกลางได้รับแบบเต็มๆอยู่แล้วนะครับก็ดูได้ตามนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตแบบวันต่อวันกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นนะครับในช่วงสักบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนะครับเคลื่อนไปทางภาคเหนือตอนล่างอย่างชัดเจนเลยนะครับภาคเหนือเตรียมรับมือกันให้ดีได้แก่อุตรดิตถ์นะครับแพร่ลำปางพะเยาน่านนะครับพื้นที่สีแดงหลายอำเภอเลยทีเดียวนะครับแต่ละจังหวัดอย่างอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับแทบจะทั้งจังหวัดเลยทีเดียวนะครับแพร่ก็ประมาณสัก 6-7 อำเภอลำปางก็ประมาณ3อำเภอนะครับน่านก็ประมาณ2อำเภอเนาะอันนี้ก็คือเตรียมรับมือกันให้ดีนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายวันอาทิตย์แล้วพื้นที่รองลงมาก็คือทางลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายนะครับสุโขทัยพิษณุโลกตากนะครับอันนี้เตรียมรับมือกันได้เลยนะครับแล้วภาคกลางเองครอบคลุมทุกจังหวัดเลยนะครับตั้งแต่นู่นเลยนะครับนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีปราจีนบุรีนะครับลพบุรีสุพรรณบุรีโอ้โหแอดมินเริ่มเพี้ยนละนครนายกนะครับปราจีนฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดแถบนี้โดนหมดกันเลยนะครับโดนหมดรวมถึงโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์สารคามขอนแก่นหนองบัวลำพูนะครับอันนี้คือโดนหนักหน่วงแน่นอนนะครับในช่วงของวันอาทิตย์แล้วตัวพายุนะครับมันจะเริ่มสลายตัวอ่อนตัวลงแต่ว่ามันยังไม่ได้สลายหายไปไหนนะครับมันจะอ่อนตัวแล้วก็ก่อตัวมาอีกเพราะว่าตัวความชื้นที่มาจากฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับมันจะขึ้นไปสมทบนะครับมันจะขึ้นไปสมทบแบบนี้จะเห็นภาพชัดว่ามันขึ้นมาทำให้ภาคกลางนั้นหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ซัดจากอ่าวไทยขึ้นมาทำให้ทางอีสานเองก็ตกหนักเหมือนกันนั่นหมายความว่าตัวที่มาจากฝั่งอันดามันจะมาสมทบอีกระลอกหนึ่งนะครับทำให้ทางภาคเหนือนั้นจะตกหนักมากขึ้นทุกท่านดูภาพนี้นะครับดูภาพนี้ในช่วง4โมงเย็น5โมงเย็น6โมงเย็นนะครับจะเห็นว่าตัวพายุนั้นสลายตัวไปก็จริงแต่ว่าตัวพื้นที่สีแดงกลับเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่า ประมาณสัก1ทุ่มเนี่ยนะครับความชื้นที่มาจากฝั่งอันดามันนะครับมันจะซัดขึ้นมาสมทบทำให้ตัวพายุที่สลายตัวไปแล้วมีการก่อตัวขึ้นมาใหม่นะครับก่อตัวขึ้นมาใหม่ทำให้เกิดพื้นที่สีแดงโดยเฉพาะทางภาคเหนือนั้นได้แก่ทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่สุโขทัยตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับพื้นที่สีแดงครอบคลุมพื้นที่แบบว่า 7-8 จังหวัดของทางภาคเหนือกันเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าเตรียมรับมือให้ดีนะครับอาจจะเจอน้ำท่วมหนักกันเลยทีเดียวถ้าให้แอดมินดูจากลักษณะเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะครับแอดมินคิดว่าดีไม่ดีอาจจะท่วมหนักกว่ารอบของพายุวิภาก็เป็นไปได้นะครับรอบนี้น่าจะหนักกว่าพายุวิภาหนักกว่าพายุคาจิกินะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของแอดมินเท่านั้นนะครับไม่สามารถการันตีได้ว่าจะแม่นตามที่แอดมินคาดการณ์ไว้หรือไม่ดังนั้นรอติดตามการอัปเดตจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้ดีนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาค่อนข้างจะแม่นมากกว่าแล้วก็จะ เตือนแล้วก็อัปเดตอย่างทันท่วงทีมากกว่าด้วยนะครับทุกท่านรอติดตามจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งหนึ่งนะครับรอการ confirm จากกรมอุตุอีกครั้งหนึ่งจะดีมากๆเลยทีเดียวและช่วงหัวค่ำเนาะประมาณ1 ทุ่มของทางภาคอีสานเองนะครับก็จะมีตกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็คือหนองคายอุดรหนองบัวลำพูขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญนะครับยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับศรีสะเกษอุบลราชธานีโคราชชัยภูมินะครับอันนี้คือประมาณ1 ทุ่มจุดหนักสุดจะอยู่ประมาณนี้แต่บอกได้เลยนะครับว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับตกเว้นตกเว้นตกเว้นทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวนะครับต้องระวังเรื่องน้ำท่วมกันให้ดีด้วยนะครับโอ้โหแอดมินพูดเพี้ยนไปแล้วนะครับตอนนี้ระยองจันทบุรีตราดสระแก้วนะครับชลบุรีอันนี้ก็เริ่มมีมาเหมือนกันนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับพอดีว่าตัวมรสุมเนี่ยนะครับจากฝั่งอันดามันมันซัดขึ้นมาแล้วก็ฝั่ง ที่พายุมันสลายตัวไปเมื่อกี้มันมาสมทบกันอีกรอบนะครับจะเห็นว่าตกหนักตกแช่จนถึง5 ทุ่มเลยนะครับ5 ทุ่มคืนวันอาทิตย์เห็นไหมครับพื้นที่สีแดงยังอยู่ทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนแพร่ลำปางสุโขทัยอุตรดิตถ์ตากแอดมินเลยบอกว่าวันนี้รอบนี้เนี่ยนะครับวันอาทิตย์เนี่ยนะครับวันอาทิตย์จะเจอน้ำท่วมหนักเลยนะครับน้ำท่วมหนักโดยเฉพาะทางภาคเหนือโดยเจอแบบว่าดินโคลนถล่มน้ำท่วมโอ้โหคือรอบนี้เนี่ยนะครับถ้าหนีได้ให้หนีถ้าแอดมินบอกนะแอดมินจะบอกอย่างนั้นแต่ว่าถ้าให้การันตีก็คือนู่นแหละนะครับติดตามจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ประกาศเตือนของแต่ละจังหวัดนะครับติดตามกันอย่างทันท่วงทีกันด้วยอันนี้คือการเตือนจากช่องจุ๊ดจู๋พยากรณ์นะครับของเราเราจะเตือนไว้แบบนี้นะครับแต่ละท่านลองเก็บไปพิจารณานะครับหาข้อมูลจากหลายๆที่หลายๆแหล่งเอามาประกอบการตัดสินใจนะครับแต่แอดมินการันตีได้ว่าท่วมหนักแน่นอนนะครับดินโคลนถล่มมีให้เห็นแน่นอน ถ้าให้ดีเนี่ยนะครับถ้าให้แอดมินบอกก็คือย้ายมาอยู่ที่อื่นชั่วคราวก่อนดีกว่านะครับอพยพย้ายมาอยู่ที่อื่นชั่วคราวโดยเฉพาะพื้นที่อยู่ลุ่มน้ำแล้วก็พื้นที่บ้านที่อยู่ใกล้ตีนเขานะครับใกล้ตีนเขาเนี่ยก็คือต้องระวังกันให้ดีนะครับดินโคลนถล่มมีให้เห็นแน่นอนนะครับแล้วก็น้ำป่าไหลหลากอันนี้มาท่วมแบบว่าบ้านพังเสียหายอันนี้มีให้เห็นแน่นอนนะครับการันตีได้เลยแล้วก็อีสานถ้ามาดูทางอีสานก็จะเป็นทางบึงกาฬนะครับหนองคายอุดรสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์สารคามอำนาจเจริญยโสธรอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ดอันนี้คือจุดหนักสุดประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนของทางภาคอีสานนั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวพายุเนี่ยนะครับถ้าดูตัวใจกลางมันอยู่ทางแถบนี้พื้นที่สีแดงก็จริงนะครับแต่ว่าเชียงรายพะเยาน่านก็จะโดนไปเหมือนกันนะครับห่างพายุยังไงก็มาถึงนะครับพิษณุโลกก็เตรียมรับกันด้วยต่อจากนั้นนะครับในช่วงประมาณสักเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะครับเห็นภาพชัดเจนเลยว่าตกนานตกแช่ตีสองเองก็ยังไม่หยุดเลยนะครับดังนั้นคืนวันอาทิตย์นะครับหนักหน่วงมากโดยเฉพาะทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่ตากสุโขทัยนะครับอุตรดิตถ์ด้วยนะครับอันนี้เตรียมรับได้เลยนะครับใจกลางอยู่ตรงนี้หางพายุก็อยู่ที่น่านนะครับพะเยาเชียงรายอันนี้ก็ ได้เหมือนกันนะครับต้องระวังน้ำท่วมเหมือนกันนั่นเองนะครับตอนนี้เริ่มจะรับไม่ไหวแล้วนะครับดินอุ้มน้ำไม่ไหวแล้วเตรียมรับมือกันได้เลยนะครับส่วนอีสานก็จะเป็นหนองคายอุดรนะครับหนองบัวลำพูเลยสกลนครบึงกาฬนะครับนครพนมกาฬสินธุ์สารคามขอนแก่นมุกดาหารแล้วก็อุบลศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดแถบนี้นะครับนี้คือจุดหนักสุดรวมถึงชัยภูมิโคราชตอนบนนะครับประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนาะของคืนวันอาทิตย์หลังจากนั้นนะครับประมาณสักตีสามนะครับตีสามตีสี่ตีห้านะครับตีสามตีสี่ตีห้าอันนี้ก็ยังอยู่ที่ภาคเหนือนะครับแล้วก็อีสานก็ยังมีอยู่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งทุกท่านลองดูภาพแบบคร่าวๆนะครับวันจันทร์จะเห็นว่าตัวพายุนั้นสลายตัวลงไปแล้วนะครับฝนน้อยลงแต่อย่างที่บอกไว้นะครับว่าน้ำท่วมมีให้เห็นแน่นอนนะครับทั้งทางภาคอีสานภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยนะครับแอดมินคิดว่าอุ้มน้ำไม่ไหวแล้วแหละนะครับวันจันทร์ช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยนะครับภาคกลางเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็ช่วงหัวค่ำอีสานเนี่ยนะครับเริ่มจะมีฝนครอบคลุมแบบว่า80%ของพื้นที่เลยทีเดียวนะครับอีสานได้รับแบบเต็มๆวันจันทร์เนาะแล้วทุกท่านนะครับลองดูภาพตามนี้ได้เลยนะครับแอดมินขอเตือนนะครับว่าท่านใดที่พอจะหนีได้ให้หนีนะครับให้หนีได้ให้หนีโดยเฉพาะวันเวลาที่แอดมินได้บอกไว้เมื่อกี้นะครับถ้าอพยพเคลื่อนที่ขนของขึ้นที่สูงได้ให้ขนเลยนะครับพื้นที่ที่แบบว่าลุ่มน้ำอยู่แบบว่าเสี่ยงภัยเนี่ยนะครับถ้าเป็นบ้าน2ชั้นก็คือขนของขึ้นชั้น2ได้เลยนะครับช่วงวันเวลาที่แอดมินได้บอกไว้เนาะก็เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในช่วงของวันอาทิตย์เป็นต้นไปนะครับทุกท่านดูภาพซ้ำอีกรอบได้นะครับนี่มันจะเคลื่อนไปแบบนี้เนาะภาคเหนือแอดมินเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราต้องลากันแล้วฝากติดตามนะครับฝากติดตามการอัปเดตของเราได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ